อ้าว
ตั้งใจกันทุกคน ครูยะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ
วันนี้นะคะทุกคน จะพาทุกคนมาเรียนรู้เรื่อง
เศษส่วน
เศษส่วนนะคะ ตอนนี้ก็ให้นักเรียนทำใบงานอยู่ ชอบมากทุกคนกับการทำใบงาน อย่าให้ต้องเขียน ถ้าเขียนนี่หน้างอเหมือนจะวักเลยนะคะ แต่ละคน พอให้ระบายสีให้ทำใบงานนี้ชอบมาก นะคะ เดี๋ยวพาชมผลงานของแต่ละคนนะคะ น้องการธีราค่ะ ตรงนี้ก็เป็นของน้องสกาวใจ สุดาวัน
ดูจะกล่าวใจไม่มา
นัทนิชานะคะ รัชชานนท์และ หันหน้ามาหน่อยค่ะ อัญญาลิสาค่ะ นี่ดาวิกานะคะ ว่าไงคะ
ลึกไปข้าง
ตัดค่ะ ตัดใช่ลูก ตัดอันนี้ อันนี้ออกมาคนละอันกัน
ก็ติดกาวอันนี้
ใช่ ติดข้างหลังของอันนี้
ติดกาว
ติดกาวตรงนี้ แล้วก็เอาอันนี้มาทับบน โอเค กาวอยู่ในถุงเลยค่ะ ไปเอากาวอยู่ในถุง ระบายสีก่อนสิคะ ระบายสีอันนี้ก่อนลูกไป นี่เด็กชายฮะดิษนะคะ ตั้งใจตัดมาก โอ้โห
ตายแล้ว
โอ้โห ณัฐสิทธิ์ ระบายสีแล้วยัง เสร็จแล้วยังคะ ยัง ณัฐธิดานะคะ เอาตัดก่อนใช่ไหมลูก ได้หมดเลย แต่ว่าเดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เก็บขยะด้วยนะคะ เศษกระดาษเก็บให้หมดเลย คนต่อไปนะคะ <laughs> ลินลดานะคะ น้องลินลดากับปริตา
โอ้โห ยิ้มเช้งเลย
สี
มิชลีน มิชลี
คนนี้คือใคร นิสรีน โอ้ สวยงามมาก สวยงามมาก
ขออีลุด
มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะ โอ้ ยังมีอีกนะคะ เด็กชายสิทธากับ ชื่ออะไรคะ คุณชื่ออะไรคะ <laughs> คุณชื่ออะไรลูก เด็กชายอะไรคะ สงสัยลืมชื่อแล้วนะคะ คนนี้ชื่ออะไรคะ คนนี้ชื่ออะไรลูก
สรชัย
อ๋อ เขาชื่อสรชัยนะคะ สงสัยเขาลืมชื่อแล้วนะคะ
นึกชื่อไม่ออก
โอ้ คุณดาเนียน คุณดาเนียน โอ้ย สีหักนะคะ กดกัน โอเค คร่าวๆนะคะ เท่านี้ เด็กหญิงลิยานา คร่าวๆเท่านี้นะคะทุกคน บรรยากาศชั้นเรียนห้องป.3 สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันใหม่